เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 12 ธันวาคม 2565 แอดมีข่าวดีสินเชื่อจากธกส.มาอัปเดตให้กับพี่น้องทุกคนได้รับทราบนะคะ กู้เงินด่วน 50,000 ถึง 500,000 บาท สินเชื่อธกส.เงินช่วยเหลือเกษตรกรมีอะไรบ้าง และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะธกส.พร้อมช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรลูกค้าผู้ประสบภัยธรรมชาติหรือภัยพิบัติ ในเขตประกาศพื้นที่ประสบภัยของผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ด้วยสินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิต และสินเชื่อเพื่อค่าใช้จ่ายฉุกเฉินสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายหรือนำไปลงทุนเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมต่อไปนะคะ สินเชื่อธกส.มีอะไรบ้างให้เราได้เลือกใช้ให้เหมาะสมกับตัวเรานะคะ โครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน วงเงินกู้รายละไม่เกิน 50,000 บาท ปลอดเงินต้นและดอกเบี้ย 6 งวดแรก เดือนที่ 7 เป็นต้นไปนะคะ เป็นไปตาม MRR กำหนดให้ชำระหนี้คืนเสร็จสิ้นภายใน 3 ปี โครงการสินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อเป็นการลงทุนนะคะ วงเงินกู้รายละไม่เกิน 500,000 บาท อัตราดอกเบี้ย MRR 2 ปัจจุบัน MRR จะเท่ากับร้อยละ 6.50 นะคะ กำหนดชำระคืนไม่เกิน 15 ปี สินเชื่อธกส.หลายๆคนหลายๆท่านยังกังขาอยู่ว่าอนุมัตินานไหม การพิจารณาอนุมัติสินเชื่อนะคะ จะพิจารณาจากหลายปัจจัยด้วยกัน เช่น วัตถุประสงค์ในการขอกู้ ความเป็นไปได้ของโครงการ ความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพนั้นๆ หลักประกัน ความสามารถในการชำระคืนและปัจจัยอื่นๆเพิ่มเติมเป็นต้นนะคะ สนใจสินเชื่อสมัครได้ที่ธกส.สาขาใกล้บ้านนะคะ หรือโทร call center 02 555 0555 ติดต่อขอรับความช่วยเหลือเพิ่มเติมในที่ธกส.ทุกสาขาใกล้บ้านท่านนะคะ อัปเดตข่าวดีสินเชื่อจากธกส.นะคะ ให้กู้เงินด่วน 50,000 ถึง 500,000 บาทต่อราย สินเชื่อธกส.เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไทย